บ็ดเฮาแล้ว
ไปเดินทาง
ไปได้เวลาไปเล่าเบ็ดเฮาแล้ว
ไป ย่างออกก่อน
ฝนตกลิ้นนะ
เพื่อ
ฝนก็ตกลิ้น
ตกสะพานเด้อ
ตกสะพานกันแล้วซะแล้วหมดสภาพซะแล้ว
ไปไปค่อยไปมันแรกก่อน
หืม
อืมบ่ถือดอกอันนั้น
อันแรกว่าถือเลย
อืมไปเอาฟังไว้ทั้งนั้นล่ะ
สิหมานมันฝนตกลิ้น
สะพานหน่อยเฮานี่แหละ
ฝนตกลิ้นสิเป็นจังได
นี่ก็บ่ถือ
อันนี้ก็นิ่ง
นี่
ข้างไหนแน่ล่ะข้างนี้ได้ใส่บ่
อ่าทั้งที่
มีบ่
ทางนี้ก็บ่ถือ
ก็บ่ถือฝนตกลิ้นบ่หึ
มันบ่ได้ยามนี่นะมาทางนี้มาทางนี้
สงสัยสิฝนตกลิ้นว่ะฝนตกลิ้นก็บ่ถือจังไดก็ได้
อ๋อนี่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 
หึหึ
ของแท้แล้วบัด
หึ
ของแท้แล้วนี่นี่
ไปไป
นี่นี่นี่
ไป
นี่ของแท้แล้วของแท้แล้ว
เอ้ยอีหลีอะงึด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 
เดี๋ยวที่เอาขึ้นมาให้เบิ่ง
งึดสิเป็นปลาหยังมาลุ้นกันลุ้นกันมาลุ้นกันมาลุ้นกันของเตะ
อืมอืม
อ๋อเอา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 ได้แล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว
อืมหนึ่ง
ได้แล้วหนึ่งตัว
ไปแล้ว
อ๋อ
หนึ่งนับหนึ่งแล้วปลาดุกเด้อนี่
นับหนึ่งแล้ว
ปลาดุกกัน
ปลาดุกเนี่ย
อันนี้ปลาดุกกันบ้านๆเฮาน่ะปลาดุก
ปลาดุกธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ปลาดุกมันอยู่ในคลองนี่
อืม ปลาดุกที่เฮาบ่ได้เลี้ยงนี่มัน
บ่แล้วเราบ่ได้เลี้ยงอันนี้มาเองมันมาอยู่
มันขึ้นมาเอาเองนะ อืม
ฝนตกน้ำมันก็สิเบิ่นมาจ้ะคิดว่ามันสิหลายอยู่แหล้วเนาะแต่ว่างั้น
อืมฟังเสียงรุ่นอวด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 
อืม อืม
อืมได้ผลแล้วได้หนึ่งหนึ่งแต้มแล้วหนึ่งแต้มแล้ว
ได้หนึ่งแต้มแล้วฝนก็ตกลิ้น
ได้หนึ่งแต้มแล้วเนี่ยใส่ยากันนะ
ใส่เหียไว้ ใส่เหียไว้
จนมุนนี่จนเป็นเจียวเลย
อืมมันถึกโดนเด้
อืม
มันถึกโดนก็เป็นสิละ
มื้อนี้เราเอาเหยื่อไส้เดือน
มื้อนี้เงียเสียเดียนเงียเขียดหาบ่ได้
เขียดหายาก
มันหายาก
เอาเหยื่อไส้เดือน
เบิ่งมื้อนี้ฝนตกรินนี่
ไส้เดือนก็ถูกดีคือกัน
ฟังเสียงฝนถือกัน จ่องโลด ป๊อกแป๊กแป๊กป๊อกแป๊ก นี
เนี่ยไส้เดือน่ ไส้เดือนดินนี่แหละ
อืม
นะเกาะ เหยื่อก่อน ใส่ไปอีก
อ้าว
เก่านี่ละ
ปักมือเก่าเนี่ยยามเก่า
เก่าละ
อืม บ้านเมียงเพิ่นนอนเขาก็หายามเบ็ดนี่นะ
นี่ก็เจ็ดทุ่มเลย หกทุ่มครึ่ง
หกทุ่มครึ่งแล้วล่ะก็เริ่มเงียบแล้วล่ะ บางหันได้ยินเสียงดนตรีเพลงอยู่ทางใดบุ เจ้ามีหมอลองหมอลำก็ได้
ขอย่างมาย่างตามมา นี่บ่ ติง
มันบ่ติง
ถ้ามันหล่อน
ติง มันหล่อนบ่เบิ่งนะคะมันหล่อน
มันหล่อน
หากินยามมื้อคืน หากินในสวนเจ้าของล่ะบ่ได้ไปหากินทางอื่นดอก
นี่ก็บ่ติง
บ่ติงติ
บ่ติงคิง
บ่ติงไปแง่หล่อนบ่
บ่หล่อน
บ่หล่อนก็ไปต่อ
ไปต่อ มันสิได้จักแต้มมื้อ นี่ก็บ่ติง
มันเกิดบ่ติงติ
บ่หล่อน
บ่ติงบ่ติง ติงแล้วก็ไปเบิ่งอันใหม่ไป จ้ะ ยามมื้อคืนก็สิเป็นมืดๆสิล่ะ ยามเว้นน่ะ อันนี้เป็นได
กุ้ง กุ้งกินไหม
ที่กุ้งกิน
สักทั้งนั้นบ่ได้สักนะ
หยุดมาใหม่ก็ นี่บ่ จำได้เพราะว่ามันอยู่ไส
โอ้ย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เห็นบ่ล่ะ
เลยนะ
เห็นเจ้าของ
มันก็จำ
ฮะ
หม่องเจ้าของสักบ่ได้เด้
จำก็บ่ได้ หายังบ่คือจำบ่ได้ติ
อืม ใส่ละ
อยู่ไส จำหม้องบ่ได้อีกติ
อืม
มีบ่ ติดบ่
นี่หัก
ฮะ
ขาดไปเลย
มันขาดติ
ขาดไปเลยนะ
เอ้า มันขาดไปจั่งซั้น อืม
หักบ่เนี่ยบ่หักขาด
อืม ขาดไปทางใดบาด
อืม
เนาะ
ขาดไปเลยว่ะ
อ๋อ ขาดไปนี่แหม สิบ่เสียบไป จั่งซั้นเด้อบัด ที่ตัวใหญ่เดะเนาะ
อืม
ดิ้นแรงว่าแต่ตัวใหญ่อยู่แล้วน่ะ
ขาดไปเลยขาด
อืม
จำยับเลยนะ
อืม ปลาหยังบุ
พลาดไปแล้วหนึ่ง
ขาดไปแล้วหนึ่ง ขาดไปแล้ว
มันเขาบ่ได้ใส่ไปเขากูมาทีละปะไป ทั้งทีนะ โอ้แต้มที่สองเขาขาด
บ่ได้ลุ้นแต้มสอง นี่ก็ บ่ได้ร้อนดอก
บ่บ่ร้อน
มันเป็นฝนตกเด้มัน
เสียดายเนาะ
เสียดายแต่ว่าขาดไปเลย ตัวที่ถือก็มันก็ขาดเนาะ
อืมถือ
อืม
นะรุ่นมึงไหม
หาเบิ่งอีก ในวันที่ฝนตกลิ้นน่ะ
ไปข้ามพูดเลยมะมา
หือ
มาไวๆ
มันบ่ทันละ
เบิ่งดีๆนะย่างดีๆเด้อ
ย่างดีๆเด้อติ ย่างบ่ดีก็ตก
ข้าม
คลอง
สะพาน
พานข้าม พานข้าม ขอนไม้
ข้ามคอน
ข้ามขอน อะไรอีกใส่ไปทางไหนอีก
นี่ก็บ่ตีง
ก็เตียงคิงไม่ถึกว่ะ
ตีงไม่ บ่ร้อนอีกต่างหาก ปลาบ่กินเหยื่อพอมื้อนี้
ฝนตก อากาศดีด้วย มื้อนี้สงสัยปลานอนว่ะ
อืม
มองเคยถือก็บ่ถือ
อืม
อืม
ป่าน้ำเนี่ย
ติดราคามันกินตอนดึก
ย่างแต้มเดียวอยู่
ตอนเช้า ตอนเช้าก็จะเป็น ตอนเช้าก็จะเป็นปลาเค็ง
แต้มเดียวแล้ว บ่กินบ่หลอด
จะได้ตัวเดียวเท่านั้นแต่
บ่หลอน
ฝนตกปลาบ่กินเบ็ด
ฝนตกเนาะ นี่ก็บ่ติง
หึ
บ่ติงเลย อืม
อืม เป็นจั่งใดมัน นิ่งนิ่งนิ่ง
บ่ร้อนบ่ร้อน <coughs> ปลาบ่กินเบ็ดฝนตก
ปลาบ่กินเหยื่อ มันค้าน
เขียด
ปลาไม่กินเหยื่อ
มามาพี่
เงียบแท้ เงียบแท้
มาโซนเทิงหกจากน้อย
หือ
มาโซนเทิง หกจากน้อย
โซนเทิง
โอ้อันนี้ก็ตีข้างเลย
บ่บ่ถูกติ เนาะ อยู่ล้อมอ้อมจังซั่น
ขาด
อ๋อ
ขาดไปอีกแล้วตัวนี้
ขาดหลายแท้
หลุดไปเลย
ดวงก็บ่มี
ดวงขาดไป
เนาะ
ยักบ่ดี ไปยักไหม
มีจักอันเนี่ย
หือ
มีจักอันเนี่ย
อืม หมู่นี่
อยู่นี่ใส่จักอัน แถวนี้ใส่จักอัน
สองสามหลักนี่เด้
มันถอนไปหมดเลย
อืม อืม
ถืกก็บ่ได้ติ
อืม สองหลังบ่ได้
อืม คือบ่ได้ ถืกหมดไป
ปรากฏว่าได้ตัวเดียว
หมดแล้วบ่
อืม เหลือของทางบุญสองอันสองนี่